ทำนายฝันว่าโดนผึ้งต่อย ความหมายในแง่ลบของผึ้งคือการถูกผูกมัด ความเหนื่อยล้า การทำอะไรเกินตัว ความประมาท การบ้างาน ความรำคาญ โรคภัย ส่วนความหมายในแง่บวกของผึ้งคือความขยัน ความคาดหวัง ช่วงเวลาสำคัญ ความสามัคคี ข่าวดีเกี่ยวกับความรักและความสัมพันธ์ ฝันว่าเห็นฝูงผึ้ง หมายความว่าช่วงนี้คุณทำงานหนักเกินไป จนทำให้เกิดความเหนื่อยล้าทั้งทางร่างกายและจิตใจ คุณเกิดความรู้สึกขี้เกียจและรำคาญทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับการทำงาน ไปจนถึงรำคาญคนที่สามารถทำงานได้ดี ทำให้ความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานมีปัญหา ควรรีบหาทางแก้ปัญหาก่อนที่จะกลายเป็นเรื่องใหญ่ ฝันว่าโดนผึ้งต่อย เป็นสัญญาณเตือนที่บอกว่าคุณกำลังจะพบกับเรื่องราวที่ทำให้เจ็บปวดหรือเกิดการสูญเสีย มักจะเกี่ยวข้องกับความรักหรือมิตรภาพ เช่น คนที่คุณคิดว่าเป็นเพื่อนที่ดี จริงๆแล้วเข้ามาตีสนิทคุณเพื่อทรยศ หรือหวังผลประโยชน์บางอย่าง ซ้ำร้ายยังทำให้คุณต้องสูญเสียสิ่งสำคัญอีกด้วย ฝันเห็นผึ้งเก็บน้ำผึ้ง มีความหมายที่ดี เพราะฝันนี้หมายถึงความมั่งคั่งและอุดมสมบูรณ์ คุณจะไม่ต้องกังวลเรื่องการใช้ชีวิตหรือการเงินไปพักใหญ่ เพราะว่าคุณกำลังจะได้ผลตอบแทนจากความขยัน หรือหมายถึงข่าวดีที่เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลง เช่น การเลื่อนขั้นหรือการต้อนรับสมาชิกใหม่ ฝันว่าเลี้ยงผึ้ง หมายความว่าคุณเป็นคนที่ระมัดระวังและให้ความสำคัญกับการทำงาน เป็นคนที่ให้ความสนใจกับส่วนรวมมากกว่าส่วนตน และตั้งใจทำในสิ่งที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มที่ แต่ก็จะเป็นคนที่จริงจังและเครียดเกินไปจนทำให้เกิดโรคเครียดได้ง่าย